สวัสดีครับ หลังที่ 3 ก็ขึ้นโครงสร้างแล้วนะ เห็นไหมเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปโครงสร้างให้ฟังนะครับว่า เฟส2เราเนี่ยโดนค่าของค่าแรงทั้งหมดโครงสร้างนะโครงสร้างก็คือ ตั้งแต่เสาเข็ม footing คานพื้นเสานะครับ อันนี้คือโครงสร้างนะไม่รวมหลังคากอฉาบนะ ก็คือ เนี่ยอย่างหลังที่3เนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ยก็คือเหลือพื้นกับเสานะครับ ก็จะจบโครงสร้างแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังหลังแรกนะครับ ว่าค่าโครงสร้างทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ทั้งของทั้งแรงจดมาแล้ว เดี๋ยวไปฟังกันครับ ก็ตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่เสาเข็มนะครับ เสาเข็มผมใช้ 12 ต้นนะครับ ต้นละ 4,000 บาท คือเข็ม I22 นะ เข็มใหญ่ I22 ลึก 20 เมตรเลยอะแบบ ท่อนละต้นละ 10 เมตร 2 ต้นต่อกันนะครับ ก็ตกหลุมละ 4,000 บาทนะครับ คูณ 12 ไปก็ 48,000 นะครับ ต่อมาเหล็กนะครับ เหล็กโครงสร้าง เหล็กโครงสร้างก็เหล็กป้องอ้อยนะครับ ป้องอ้อยสี่หุ่นส่วนใหญ่นะ แล้วก็มีไวมุ่งไวเมดอะไรรวมหมดแล้ว นะครับ อยู่ที่ 35,000 บาทคร่าวๆนะ เพราะว่าหลังแรกอ่ะมันเสียไป 37,000 แต่ว่าเหล็กมันเหลือเยอะเหมือนกันไม่เยอะมากอ่ะ เดี๋ยวมัน 10% มั้งก็ตีเอาหลังนี้มาใส่ก็ประมาณนี้แหละ 35,000 นะครับ แล้วก็มีค่าอุปกรณ์ต่อท่อ วันนี้ก็ต่อท่อนะ ก็มีค่าอุปกรณ์ต่อท่อไป 1,500 บาทนะครับ แล้วก็แผ่นพื้น เฟส2เราใช้แผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้น 16,100 เฟสแรกก็ใช้ดินถมเอานะครับ ก็ถูกกว่านี้นะ ถูกกว่านี้ แล้วก็เดินปวกนะครับ เดินปวก 5,000 นะ เดินปวก 5,000 บาท แล้วก็มีค่าปูนทั้งหมดนะครับ ปูนเท footing เทคาน เทพื้น เทเสาทั้งหมดเลยนะ ปูนทั้งหมดนะครับ 31,400 บาทนะครับ ปูนทั้งหมดนะที่เท แล้วก็มี พวกซื้อทรายซื้อหินนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ เหมือนว่าเหมือนเทลีนเทอะไรพวกเนี้ยอื่นๆอ่ะรวมอื่นๆก็ 5,500 นะ แล้วก็ รวมทั้งหมดนะ รวมทั้งหมด 230,100 นะครับ รวมโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างนี่หลังแรกนะ หลังแรก ไม่ใช่ก่อฉาบไม่รวมก่อฉาบไม่รวมหลังคานะ เฉพาะโครงสร้างเฉยๆนะ แค่มีเสาขึ้นตั้งโดโดขึ้นมานะครับ 230,000 นะครับ 100 บาท บ้าน 72 73 73 ตารางเมตรนะครับ เทียบกับเฟสแรกนะ เฟสแรกบ้านมัน 80ไง 80 ตารางเมตร มันห่างกัน 7 ตารางเมตรใช่ไหมห่างกัน 7 ตารางเมตร เฟสแรกอ่ะมัน 270,000 นะครับ แต่มันก็ใหญ่กว่านะครับมันก็แพงกว่า เราก็เลยลองคำนวณหารเป็นตารางเมตรออกมานะครับ 270,000 เนี่ยหารตารางเมตรออกมา 80 หาร 80 ลงมาก็ ตกตารางเมตรละ 3,300 นะครับ 3,378 บาท ที่นี่นะครับก็หารตารางเมตรเหมือนกันก็เอา 230,000 เนี่ย100เนี่ยหาร 73 นะครับ ก็ตก 3,152 บาทนะครับ แปลว่าที่เนี่ยถูกกว่านะ ที่นี่ถูกกว่าที่เฟส1นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกค่าแรงนะครับ ค่าแรงเนี่ย ตารางเมตรละ 1,200 รวมแบบเนี่ย 87,600 นะครับ 73 ตารางเมตรนะ 87,000 ลืมบอกค่าแรง <laughs> ก็รวมแล้วเนี่ยบ้านโครงสร้าง 73 ตารางเมตรนะครับ รวมแล้ว 230,100 บาท รวมเข็มแล้วนะครับ ก็ตกตารางเมตรละ 3,152 บาทนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองคำนวณกันดูนะครับ เวลาสร้างบ้านหรือว่าจะสร้างขายอะไรเงี้ย ก็ลองคำนวณดูว่าโครงสร้างเราเท่าไหร่ คำนวณเท่าไหร่หลังคาเท่าไหร่จะได้เป็น ต่อรองกับช่างถูกง่ายๆนะครับ ถ้าคิดทั้งของทั้งแรงเงี้ยก็ได้ต่อรองถูกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ